มามารับเที่ยวบินใหม่เลยครับ รับเที่ยวบินหน่อยยืน action หน่อย นะครับผมอันนี้อาคาร Z one นะอาคาร Z one เทียบท่าแล้วครับผมมีฝั่งนี้ก็เรายังไม่เสร็จดีถ้าเราเสร็จก็ flight บินอาจจะมากขึ้นนะครับผมอันนู้นเป็นอาคาร อาคารหลังใหญ่นะฮะนี่เที่ยวบินเขาแล้วอย่ามารับ ผู้โดยสารนะครับ ก็ยังโล่งๆอยู่ มีแค่ flight สอง flight ฝั่งนี้มีไม่เยอะนะครับรับผู้โดยสาร นะครับผม เดี๋ยวเราผู้โดยสารออกมา อ่าอันนี้นักท่องเที่ยวออกจากงวงช้างมาแล้วครับ flight แรกของวันนี้เลยนักท่องเที่ยวออกจากงวงช้างมาแล้ว อ่าครับผม เป็น flight แรกของวันนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวอะไรเต็มหมดก็จะเป็นจีนนะฟรีวีซ่า นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดของ Z one นะครับ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งนั้นเลยนะครับผม แถวนู้นก็ยังว่างอยู่นะยังไม่มีไฟเข้า โอเคก่อนเรียบร้อย เข้าใจละคือนี่คือคือขาเข้าคือขาเข้า อืม เรากลับแล้ว มารับไฟ อ่า เดินตามนักท่องเที่ยวจีนไป อันนี้เราลองลองลองมาเองเราก็ได้รู้ไงว่าเนี่ย ขาเข้ามันอยู่ด้านนี้ อาคารใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนั้นรู้แล้ว เราต้องหัดเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับผม มามารับเที่ยวบินใหม่เลยครับ รับเที่ยวบินหน่อยยืน action หน่อย นะครับผมอันนี้อาคาร Z one นะอาคาร Z one เทียบท่าแล้วครับผมมีฝั่งนี้ก็เรายังไม่เสร็จดีถ้าเราเสร็จก็ flight บินอาจจะมากขึ้นนะครับผมอันนู้นเป็นอาคาร อาคารหลังใหญ่นะฮะนี่เที่ยวบินเขาแล้วอย่ามารับ ผู้โดยสารนะครับ ก็ยังโล่งๆอยู่ มีแค่ flight สอง flight ฝั่งนี้มีไม่เยอะนะครับรับผู้โดยสาร นะครับผม เดี๋ยวเราผู้โดยสารออกมา อ่าอันนี้นักท่องเที่ยวออกจากงวงช้างมาแล้วครับ flight แรกของวันนี้เลยนักท่องเที่ยวออกจากงวงช้างมาแล้ว อ่าครับผม เป็น flight แรกของวันนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวอะไรเต็มหมดก็จะเป็นจีนนะฟรีวีซ่า นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดของ Z one นะครับ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งนั้นเลยนะครับผม แถวนู้นก็ยังว่างอยู่นะยังไม่มีไฟเข้า โอเคก่อน เรียบร้อย เข้าใจแล้ว คือนี่คือคือขาเข้าคือขาเข้า อืม เรากลับแล้ว มารับไฟ อ่า เดินตามนักท่องเที่ยวจีนไป อันนี้เราลงลองลองมาเองเราก็ได้รู้ไงว่าเนี่ย ขาเข้ามันอยู่ด้านนี้ อาคารใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนั้นรู้แล้ว แต่ต้องหัดเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับผม วิวด้านนี้สวยจริงๆ ผู้โดยสารหนาแน่นนะครับ ระดับสี่มาเรื่อยๆนะครับผมดูเดือผู้โดยสารระดับประมาณระดับสี่นะครับอาคาร Z one เทียบท่าเป็นลำที่สามไฟที่สามของวันนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปผู้โดยสารลงจากเครื่องนะครับ บริเวณเห็นเลย อ่า ลงจากเครื่องแล้วก็ลงบันไดเลื่อนตรงนี้ครับ ส่วนมันจะเป็นชาวจีนนะ นี่ครับ แล้วก็จะขึ้นรถไฟนะครับผม รถไฟอ่ะนะครับ ขึ้นรถไฟ นี่ฮะ ประมาณนี้ ครับ อืม นี่ครับ รถไฟจะออกนะ พอเต็มก็จะปิดนะฮะ ประมาณนี้ครับผม อ่า ไปละ เห็นไหม รอเที่ยวต่อไป